สวัสดีครับพบกับผมแล้วก็ช่อง VchaiBlog นะครับ วันนี้เราไม่ได้ทำสวนบอนสีแต่จะเป็นปลูกต้นไม้อย่างอื่นนะฮะเราจะมาปลูกต้นไม้ไว้ขายออนไลน์กันนะฮะไว้ขายออนไลน์กันต้องบอกก่อนนะครับว่าเราเนี่ยไม่มีร้านต้นไม้ไม่มีร้านแบบว่าหน้าร้านต้นไม้อยู่ริมถนนแล้วก็ลูกค้าก็จอดรถแล้วก็เดินไปซื้อแบบนั้นนะครับสวนเราเนี่ยจะอยู่เข้ามาลึกเข้ามาไกลหน่อยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็จะมีความเสียเปรียบ ร้านต้นไม้อื่นๆแต่เราก็อยากจะขายต้นไม้บ้างเพราะว่าเราชอบปลูกต้นไม้แล้วก็มีความสุขที่ได้ปลูกต้นไม้เวลาที่เราเพาะต้นไม้ไว้เนี่ยถ้าเยอะๆเนี่ยเราก็แบ่งขายออกไปหาเงินหาทุนบ้างนะครับ ก็จะเน้นกลุ่มที่เป็นคนที่เล่น Facebook เป็นส่วนใหญ่แล้วก็ยิงแอดโฆษณาเราก็จะแตกต่างจากร้านต้นไม้อื่นๆคือเราจะเน้นแบบส่ง Delivery แล้วก็ขายราคาถูกกว่าร้านต้นไม้นิดหน่อยแล้วก็เน้นส่งแบบถึงหน้าบ้านเลยแบบนั้นเป็นการผมว่าการทำธุรกิจแบบนี้ตอบโจทย์ในยุคนี้นะฮะก็ตอนนี้ผมเพาะไว้ก็จะมี ตัวนี้นะครับก็คือ เดี๋ยวโฟกัสมาที่ต้นไม้หน่อยตัวนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพลูราชินีหินอ่อนนะครับเพิ่งเพาะไว้เดี๋ยว ทั้งหมด 6 7 ประมาณ6กระถางครับ6กระถางก็เดี๋ยวรอโตกว่านี้ก็จะยิงแอดโฆษณาแล้วก็ขายเดี๋ยวต้องดูว่าส่วนราคาเนี่ยยังไม่ได้ดูเดี๋ยวต้องดูในร้านต้นไม้ใกล้เคียงบ้านเราว่าเขาขายเท่าไหร่แล้วก็ดูใน YouTube อยู่ในFacebook ว่าเขาขายกันเท่าไหร่แล้วเราค่อยตั้งราคาตอนนี้ยังไม่มีราคานะครับอันนี้จะเป็นพลูราชินีหินอ่อนนะครับแล้วก็ ริบบิ้นชาลีนี่จะเป็นพระเอกของสวนผมเลยนะฮะโพสปลูกเพาะเท่าไหร่โพสเท่าไหร่ก็หมดนะตอนนี้ก็กำลังจะเพาะอยู่อีก10กระถางนะครับอันนี้ผมขายแค่50 บาทนะครับแล้วก็ส่งฟรีด้วยแต่ว่าการที่เราจะส่งฟรีได้เราก็ต้องค่าน้ำมันรถเราด้วยก็คือต้อง2กระถางขึ้นไปถึงจะส่งฟรีนะอันนี้คือริบบิ้นชาลี เดี๋ยววันนี้เราจะมาขยายพันธุ์ ตัวนี้ครับเราเรียกว่าก้ามปูด่างสีชมพูเราซื้อมาต้นหนึ่งเนี่ย150แล้วดูสิเยอะมาก <laughs> มันเริ่มเยอะละนะวันนี้เราก็จะมาขยายพันธุ์แล้วก็ชำไว้เพื่อจะได้ขายต้นไม้ขายก้ามปูด่างสีชมพูนะฮะเราก็จะมาขยายพันธุ์นะครับ เยอะมากๆเลย ขั้นตอนก็ไม่มีอะไรมากนะครับเราก็ตัดกิ่งของไอ้เจ้าเนี่ย ตัดอย่างนี้ แล้วก็เอาไปปักชำเลย ปักชำเลยนะฮะ ก้ามปูด่างสีชมพูจะสวยมากสาวๆน่าจะชอบแหละสีชมพูเขียวแล้วก็มีขาวแซมๆหน่อย มาเดี๋ยวเราจะมาชำอันนี้เอาไว้ขายต้นไม้กันนะฮะในช่วงนี้ที่เราออกไปไหนไม่ได้แต่ก็อยากจะมีรายได้ มาเข้ามาบ้าง บางทีเรารายได้หายไปแล้วก็นี่แหละเอาต้นไม้ที่เรามีที่เราซื้อแล้วมันโตเยอะๆเนี่ยเราก็มาปักชำแล้วก็ขายนะครับ ส่วนต้นทุนขายเท่าไหร่เนี่ยมันอยู่ที่ต้นทุนเราด้วยนะครับอย่างเช่น ตัวนี้ก็คือพลูราชินีหินอ่อนเนี่ย พลูราชินีหินอ่อนนะครับค่ากระถางที่ซื้อมาเนี่ย10 บาทแล้วกระถาง6 นิ้วอันนี้คือต้นทุนค่ากระถาง10 บาทนะครับส่วนนี้อันนี้เราซื้อมา150 บาทแล้วแพร่กระจายแบบเยอะมาก <laughs> ต้นทุน แบบว่ามันจะยาวไปเรื่อยๆอ่ะมันเป็นไม้ตระกูลพลูด่างนั่นแหละแต่ว่ามันจะสีสวยกว่าเพราะว่ามันคล้ายหินอ่อนเป็นพลูราชินีหินอ่อนนะครับต้นทุนเราค่ากระถางค่าดินหน่อยค่าดินประมาณสัก5 บาทนะครับ อันนี้ก็ก้านละประมาณ3 บาทอ่ะ อันนี้ผมใส่3ก้านนะครับ9 บาท ค่าต้นไม้เรา9 บาทครับผมค่าดิน5 บาทอ่ะ14 บาทบวกกับค่ากระถาง10 บาท24 บาทอันนี้คือต้นทุน ต้นไม้ต้นนี้คือ24 บาททีนี้เราจะขายเท่าไหร่ก็ขึ้นอยู่กับเราเลย นะถ้าอยากได้กำไรเท่าตัวก็24ก็48 50ก็ได้กำไรเท่าตัวหรือถ้าอยากได้กำไรเยอะๆตามร้านขายต้นไม้ก็ขาย60 70 100 150แต่ถ้าขายในเน็ตต้องแพงนะครับต้องบอกก่อนเลยเพราะมันจะมีค่ากล่องแล้วก็ค่าแพ็คค่าต่างๆถ้าเราขายในเน็ตเนี่ย จะ อีกราคาหนึ่งไม่ใช่ขายหน้าร้าน เล่าสู่กันฟังนะครับผมปลูกต้นไม้ขายช่วงนี้ออกไปเที่ยวไหนไม่ได้แล้วก็ อะไรไม่ได้ก็อยู่กับต้นไม้อยู่กับนี่แหละธรรมชาติอยู่กับสิ่งแวดล้อมต่างๆก็พอมีรายได้มาเลี้ยงตัวเองได้บ้างนะครับกับการขายต้นไม้ป้าเดี๋ยวเรามาตัด ไอ้เจ้านี้ มาขยายพันธุ์ ก้ามปูด่างสีชมพูเอาไว้ยิงแอดโฆษณาขายต้นไม้ เราจะทำการตัดกิ่งนะครับตัดก้านอย่างนี้เราจะเอาก้านไปปักชำนะครับ แล้วก็แช่น้ำไว้ก่อน อย่างนี้นะฮะเอาก้านไปปักชำส่วนตอที่ยังอยู่เนี่ย เราก็จะเก็บไว้เดี๋ยวเขาก็จะป่งตอใหม่มาเรื่อยๆนะฮะ ถือว่าเป็นต้นไม้ที่ ง่ายที่สุดแล้วในบรรดา เรานำดินนะครับผมใส่ลงไปใน กระถางครับผมไอ้เหลืองๆนี่คือปุ๋ยออสโมโคสนะฮะ นำดินใส่ลงไป จากนั้นเรานำ ก้ามปูด่างเรานะฮะที่เราแช่น้ำไว้เนี่ยปักลงไปเลยผมไม่ได้แช่ด้วยน้ำยาเร่งรากอะไรนะฮะให้เขาขึ้นเองเพราะว่า เขาเป็นไม้ขึ้นง่ายแล้วก็โตไวครับ ไอ้เจ้า ไม้ด่างพวกเนี้ย ผมใส่ทั้งหมด4ต้นเลยนะกันนะฮะ4ต้นเลย ลูกค้าจะได้ เยอะๆเลยนะฮะ ซื้อไปจะได้คุ้มเลยซื้อร้านต้นไม้ร้านนี้ไปนี่คุ้มเลยนะฮะ แล้วก็เอาดินโรยหน้าอีกรอบนึงครับ ดินโรยหน้าอีกรอบนึง ดินเราก็จะเป็นดิน ปลูกทั่วไปนะครับผมใช้ดินปลูกทั่วไปเลยผสมกับ ขุยมะพร้าวนะฮะผสมกับขุยมะพร้าว นี่นะฮะเสร็จแล้วหนึ่งกระถางนะฮะมีทั้งหมด4ต้นจัดให้สวยๆหน่อยครับผมจัดกระจายกระจาย ประมาณอาทิตย์หนึ่งเขาก็ออกรากครับ ต้นที่2ต้นที่2เอาดินใส่ลงไปครับเอาดินใส่ลงไป ตามด้วย ปัก ก้ามปูด่างสีชมพูลงไป นี่นะฮะแบบนี้เลยแล้วก็กบด้วยดินอีกรอบนึง หลังจากที่เราปลูกต้นไม้เสร็จนะครับเราก็ตั้งไว้ในสแลนคุมสแลนกันไม่ให้แสงมันตกมากเพราะว่าต้นไม้เราเนี่ยเขาไม่ชอบแสงแดดเขาชอบอยู่ในร่มลำไรเราจะมีที่สแลนกรองแสงประมาณ 80% นะครับก็จะ เนี่ยเสร็จแล้วนะฮะ เสร็จแล้วสวยงามมากเดี๋ยวรอให้เขาฟื้นตัวแล้วก็ออกรากแล้วก็แทงยอดใหม่น่าจะประมาณสัก 2-3 สัปดาห์เราก็จะยิงแอดโฆษณาขายต้นไม้ที่สวนเราได้นะครับตัวนี้ ก็มี3ตัวนะฮะที่สวน แล้วก็ตัวที่เป็นพระเอกก็ยังคงเป็นริบบิ้นชาลีอยู่นะริบบิ้นชาลีตัวนี้อันนี้ก็จะเพิ่มเข้ามา1และก็ อันนี้สวยนะผมว่าจริงๆแล้วอันนี้50 บาทนี่คือ ก็เสียดายอยู่นะจริงๆแล้วน่าจะ69 บาทหรือไม่ก็79นี่กำลังดี ตัวไอ้พลูราชินีหินอ่อนนะครับตัวนี้หายากเหมือนกันมันเป็น ไม้ตระกูลพลูด่างนั่นแหละนะฮะอาจจะจัดโปรโมชั่นแบบว่า3กระถาง199ส่งฟรีอะไรก็ว่ากันไปนะแล้วแต่โปรโมชั่นแล้วแต่เทคนิคการขายของเรานะครับนี่ไงต้นไม้พร้อมขายแล้วนะฮะ <laughs> เรียบร้อยเดี๋ยวรอให้เขาฟื้นตัวอีกสักหน่อยนะครับต้องรอให้เขาฟื้นตัวอีกสักหน่อยแล้วเราถึงจะ ขายได้นะฮะคือให้เขาแบบคนซื้อไปคือโตเลยสวยงามเลยคือพร้อมที่จะให้เขาได้ชมความงามนั่นแหละนะครับบางทีเรารอบอนสีอะรอไม่ไหวโตช้ามากกว่าจะโตแบบโอ้โหช้ามากๆเลยนะฮะถึงว่าเขาขายกันต้นหนึ่ง200-300เพราะบอนสีกว่าจะโตเนี่ยช้ามากยกเว้นบอนบ้านๆนะฮะโอเคนะครับเป็นไอเดียปลูกต้นไม้กันนะฮะก็จะมีตัว เป็นไม้ที่ขายได้ตลอดแหละผมว่า ไอ้พลูราชินีหินอ่อน ก้ามปูด่างสีชมพูแล้วก็ ริบบิ้นชาลีสีชมพูนะฮะเน้นสีชมพูไว้นะครับอันนี้จะเป็นสีเขียวขาวหน่อยลาทุกท่านแล้วนะครับอยู่บ้านปลูกต้นไม้นะครับผมแล้วก็มีความสุขกับการปลูกต้นไม้พอต้นไม้โตก็ขายได้เงินมาใช้ได้เงินมา ใช้ในชีวิตประจำวันของเราด้วยนะครับอย่าลืมกดติดตาม Subscribe ช่อง VchaiBlog นะครับสวัสดีครับ